สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา รีวิวเป็นเลโก้ของจีนนะครับ ยี่ห้อลี่ลี่นะครับ ก็แต่จะเป็นตัวไดโนเสาร์นะครับจาก Jurassic World นะครับ ก็ จะมี สองตัวตัวนี้ชื่อ Indominus Rex นะครับกับ T-Rex นะครับ เดี๋ยวลองแกะดูเลยครับว่าเป็นยังไง หลังจากแกะกล่องกระดาษออกนะครับ ก็ข้างในก็จะมีเป็นตัวไดโนเสาร์นะครับ แล้วก็เป็นยานพาหนะที่เป็น เหมือนลูกแก้วนะครับ ที่เราจะเห็นกันใน หนังภาค Jurassic World นะครับ ก็อีกตัวหนึ่งก็จะมีลูกแก้วเหมือนกัน ตัวนี้เป็น น้าหนวดนะครับจำชื่อไม่ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็น เด็กผู้ชายครับ ที่เป็นตัวเอกของเรื่องนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูตัวของเล่นกันเลยครับ ครับ ก็ลองมาดูทีละตัวสำหรับตัว t-rex นะครับ คอก็จะหมุนได้นะครับ ส่วนปากก็สามารถอ้าได้นะครับ แล้วก็ตัวแขนเนี่ยก็สามารถขยับได้นะครับ ขาก็ขยับได้ นะครับ ขยับแบบมีสเต็ปด้วยนะ แบบ คือมันล็อกได้ทีละขั้นตอนนะครับหางหลุดเดี๋ยวต่อนี่หางก็หมุนได้ อ่า โอ้ เจ๋งมากๆเลยนะครับ ก็ ถึงจะเป็นของจีนนะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวที่น่าสะสมเลยนะครับ เพราะว่าตัวชิ้นงานทำออกมาสวยงามมากเลย ราคาก็ไม่แพงนะครับ ลองลองหาดูได้ตามร้านเลโก้จีนนะครับ อ่า เราลองดูตัวถัดไปถัดจาก t-rex เนี่ยเห็นไหมดู t-rex เขาก็ ยืนได้ นะครับ โอเค Indominus Rex นะครับ ก็โอ้ตัวนี้ปากก็ทำมาดี นี่เห็นไหมเป็น step คือล็อกได้ ทำได้ค่อนค่อนข้างดีเลยนะครับ ขาก็ แขนก็ขยับได้ ขาก็ขยับได้เหมือน t-rex เลยทุกอย่างนะครับหางหลุดกัน ก็หางก็ต่อได้นี่หางก็หมุนได้นะครับ นี่ เห็นไหมฉะนั้นเนี่ยเอามาเล่นกันเนี่ยโอ้ รับรองเจ๋งแน่นอนนะครับ แนะนำว่าน้องๆน่าซื้อมาเล่นกัน นี่ถ้าเราเทียบกับตัว figure ทั่วไปนะ อย่างตัวนี้เป็นไอรอนแมนไซส์ปกตินะครับ นี่เมื่อเทียบกับ สองตัวนี้ก็จะเห็นเลยว่า ยิ่งใหญ่มากนี่เห็นไหมคอสามารถงอได้อ้าววางง่ายไอรอนแมนขอกัดหน่อย อ้าปากครับ กินนะครับ นี่ โอ้ สามารถ กินเหยื่อได้อย่างเงี้ย นะครับ ก็แต่รู้สึกจะหางหลุดง่ายไปนิดนึง นะครับ ก็โดยรวมถือว่าดีนะครับอ้อลืมให้ดูตัวรถ รถโดยสาร นะครับ ก็จะเป็นลูกบอลอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ไม่ค่อยกลิ้งแต่ตัวเนี้ยกลิ้งเวลาที่รถมันกลิ้งเนี่ยคนข้างในก็ขยับไปด้วยนะครับ ก็ทำออกมาค่อนข้างดีเลย นะครับนี่สวยงามนะครับ ก็ แต่ตัวนี้ไม่ไม่เคลื่อนไม่แน่ใจว่าเพราะอะไร ก็โดยรวมสรุปเลยนะครับสำหรับตัว Big Fig เราเรียกเป็น Big Figure แล้วกัน Big Figure อ่า T-Rex กับ Indominus Rex นะครับ ก็ทำออกมาได้ดีเลยครับ แนะนำนะครับว่าน่าซื้อมาสะสมไว้นะครับ เอาไว้ตั้งโชว์ก็สวยงาม เอาไว้เล่นก็สนุกนะครับ โอเค ยังไงถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อติดตามของเล่นแปลกๆใหม่ๆต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ บ๊ายบาย